指揮官様、ごきげんよう。問題があれば私にお任せください。
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับลอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Yorktown นะครับ โอเค มาเช็ครายชื่อกันก่อนเลยรีบเลย ทีมนะครับมี Aircraft Carrier เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ทีมละหนึ่งลำ Battleship เรือประจำบานนะทีมละห้าลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละสามลำ Destroyer เรือพิฆาตทีมละสามลำนะครับ เป็นเอ่อโหมดแบบเก็บ buff นะ Arm Rank นะ โอเค เราเป็น Middle Tier ถามว่า Yorktown เนี่ย สามารถสู้ในระดับไหนได้ ต้องบอกว่า Yorktown เป็น ซี วี tier แปด ระดับ top อ่า High Top Tier เลย เปิด Interceptor ดักเรืออ่าเครื่องบินของ Pobeda ครับผม ลงมานะ เครื่องบินของอ่า Yorktown ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบทั่วไปเอ่อหรือแบบเป็น Interceptor นะ ก็จะลงมาเร็วอ่าใช้เวลา สาม วิเท่านั้น เพราะงั้นศัตรูที่เข้ามาในระยะเราแค่ สามจุดห้า อะไรเงี้ย เราก็สามารถเซิร์ฟอ่าเสิร์ฟเครื่องบินให้ได้แล้ว แต่แน่นอนครับว่าเครื่องบินเราจะน้อยอยู่แล้วครับ ไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับ tier สิบ อย่าง เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้ เพราะงั้นการที่เราจะเก็บเครื่องบินศัตรูเนี่ยก็จะจำนวนน้อยตามไปด้วย แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็ยังพอเยอะอยู่ อืมโอเคครับ อันนี้ผมหยิบ เอ่อ เรียกว่าอะไร เอ่อ หยิบ อ่า mod ห้า เอ้ย mod ที่ห้าผมอัพมาผิดนะ เลือก เลือก เอ่อ เลือกอัปเกรดมาผิดนะ ก็คือเป็น เอ่อ เกี่ยวกับ concealment ดังนั้น อ่า อันนี้ผิดพลาด จริงๆต้องเป็นเกี่ยวกับ consumable จริงๆก็อย่างที่บอกครับว่า อันที่ห้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้เนาะ เออ จะเป็น consum เอ่อ consumable ก็ได้ หรือจะเป็น เอ่อ concealment หรือจะเป็นเรื่องการ restore อ่า พวก aircraft ก็ได้ครับผม ได้หมดเลย โจมตี อีปิรันกาด้วย bomb นะ bomb ของ Yorktown นะครับ จะเป็น bomb ที่ เอ่อ แบบ lower นะ แล้วก็เน้นการโจมตีจากทางด้านข้างง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเลเวล อ่า สอนกันไปเลย อ่าเราจะบอกกันนะครับว่า level กับ lower ต่างกันยังไง dive bomber ต่างกัน dive bomber นี่คือพุ่งขึ้นแล้วค่อยดิ่งลง นี่คือ dive ก็คือ dive ครับ ดำ ดำดิ่งนะ ส่วน level คือปล่อยเป็นทีละเลเวล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คือเลเวล ประมาณนี้ bomb มีกี่ลูกต่อเครื่องบิน ก็ drop ไปทีละลูก ทีละลูก ทีละลูก นี่คือเลเวลครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ต้องไต่ระดับเลเวล ส่วน lower คือเป็น bomb แบบทิ้ง อ่า ทิ้ง ทิ้งต่ำไปเลย ก็คือ drop แบบทิ้งๆไปเลย มีเท่าไหร่ทิ้งหมดครับผม ปล่อย smoke ให้กับ Scharnhorst เพราะ Scharnhorst ต้องการเล่นแบบ close combat นะ ซึ่งเรา ก็ไม่ได้ เอ่อ หมายถึงว่าตัวเรือต้องเน้น close combat ถ้าหากจะเล่นก็เล่นได้ แต่ถ้าไม่เล่นก็อยู่ระยะไกลยิงเอาก็ได้เพื่อความปลอดภัย และอย่างหนึ่งมี smoke บังไว้ อย่างน้อยเอาตัวรอดได้อยู่ในตอนนี้ ให้กับ Scharnhorst สี่สามเนี่ยเรียกว่าจะสู้ต่อหรือจะถอยไปในเล่นที่ตัวเองเล่นได้สะดวกขึ้น ออนิวอฟโดนปิดไปนะครับผมไม่เป็นไรนะ โดนปิดแต่ต้นเกมก็เสียหายหนักอยู่ เปิดเครื่องบิน interceptor ดักเครื่องบิน Skiff bomb ของโปเบด้าอีกรอบนะ เราปิดซ้ายปิดขวาเลย พอเราปิดอย่างนี้ปุ๊บ เราไปเก็บนะครับผม อาวุธหลักของ Yorktown จะเป็นตัวของ bomb เอ่อ เป็นทุกอย่างนะ ต้องเล่นให้หมดให้เป็นหมดเลย Repair Party และ drop ตอร์ปิโดใส่อิปิลังกานะ อันนี้โอกาสโดนน้อยนะ เพราะว่าใกล้กับ อ่า island เกินไป โอเค ได้มาหนึ่งลูกครับผม ดำดิ่งนะโคเบด้าอยู่ใกล้ๆครับผมก็เลยมี เอ เอ ช่วยนะ แต่ เอ เอ ของพวกโซเวียตเนี่ยจะเบามาก เพราะงั้นเราก็จะสามารถอาบได้นานหน่อย อ่า วักกลับมาครับ ใช้ island บังไว้นะ แล้วก็ดำดิ่งครับผม ไม่ต้องกลัวนะ เปิด Interceptor ดักไว้ครับ ทิ้งตอร์ปิโดครับ drop ตอร์ปิโดไป เห็นไหมครับว่าโคเบด้าเรียกเครื่องบิน Skiff bomb มาทำให้ Interceptor เราเก็บไปห้าลำนะ นี่คือวิธีการเล่นในการที่เราอัพสายเป็น Interceptor จะประมาณนี้ แล้วเราก็พยายามช่วยเพื่อนไปเรื่อยๆ สลับไปมาอย่างนี้ครับ เรามุ่งเน้นไปทางด้าน เอ่อ ถ้าถามว่าเคลียร์ Destroy ได้ไหม เคลียร์ได้นะ โดยใช้ bomb อ่า ส่วน rocket ให้เน้นไปทางโจมตีพวกเรือที่อยู่นิ่ง พวกเรือลำใหญ่จะง่ายกว่า ส่วนตอร์ปิโดเป็นอาวุธหลัก พยายามเก็บไว้ อย่าให้ไปหมดทั้ง squad อย่างที่บอกครับว่า bomb ของ Yorktown ให้เน้นโจมตีจากด้านข้างนะ เพราะเป็น rover แล้วก็เป็นแนวข้างด้วย drop ไปครับผม ได้มาสามลูก pen นะ แล้วก็นอนสองไม่ได้ไฟนะ ไม่เป็นไรครับผม เมื่อกี้ drop อ่า ช้าไปด้วย damage น้อยนะ ไม่ได้เยอะ แล้วก็เจาะเกราะก็ไม่ได้เยอะด้วย เพราะงั้นอย่าคาดหวังเยอะครับ ถ้าเทียบกับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่เป็นแบบเลเวลด้วย อันนี้จะดีกว่า แต่ก็ไม่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ไม่เลเวลขนาดนั้นครับ เป็นแบบ rover อ่า เป็น rover แบบแนวตั้ง อ่า ซึ่งต่างจากตัวของ bomb ของ Yorktown ที่เป็น rover แบบแนวนอน มองจากเครื่องบินนะ อืม bomb ดิ่งมาครับผม มาหาอีปิลังกานะ เพราะว่าเราต้องรีบตัดอีปิลังกา อีปิลังกานี่เป็น close combat นะ รีบตัดได้จะดีครับ จะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาของทีมเรา แล้วก็ให้เพื่อนเล่นไป ยิงลำอื่นไป ได้มาสี่ลูกครับผมน้ำท่วมนะ และดำดิ่งมา ฝ่ายตรงข้ามศัตรูเปรังกาใช้ Damage Control แก้น้ำท่วมกับไฟไปแล้ว drop ครับผม เหมือนจะ repair ด้วยนะ จากนั้นก็ chain drop ครับมาที่ อ่า ลักดูดำนะครับผม ลักดูดำนี่คืออ่าจอดนิ่งเลยนะ เมื่อกี้คือชะลอเครื่องด้วยทำให้ ได้ไปครับ ฟรีๆครับสี่ลูกเน้นๆนะ
All stations, concentrate fire on the target.
ลักดูดำนี่คือ น้อยนะ hit point เหลือน้อย แต่ไม่มีใครไปปิด หวังให้ใครสักคนปิดนะ แต่เราไม่ปิดครับผม เรา ขอก่อนนะ รีบปิดลำที่เป็นภัยต่อเราก่อน ให้เพื่อนปิดไปนะ เพราะว่ายังมีคนอื่นที่ยังพอยิงได้ เพราะว่า cruiser อะไรเงี้ยยังพอปิดได้ เราไปได้ นิดนึง เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง เรียบร้อยครับ โปเบด้าเปิดเครื่องบิน fighter ใส่เรานะ ไม่เป็นไรครับ Engine Cooling และรีบเร่งเครื่องนะ อย่าไปกลัวครับผม เพราะเราเป็น Tactical Aircraft นะ อ้าว อิมเพนกาโดนออร์เกนปิดไปนะ เมื่อกี้น่าจะมี Citadel หรือไม่ก็ลูกเสริมจากลำอื่นมาช่วยนะ ทำให้ ออร์เกน burst strike เมื่อกี้จบเลย คือออร์เกนไม่น่าจะ overmatch ได้ขนาดนั้นหรอก มันเป็นเพราะ timing เดียวกัน บินเข้าเครื่องบิน fighter ฝ่ายตรงข้ามเลยนะ ไม่ต้องกลัวครับผม เพราะว่าหลักๆเลย โดนอาบอยู่นะกิตาคาเซแล้วก็อัสึมะช่วยเคลียร์อยู่ แล้วทางขวามือมีดูแคน เราจะไปยุ่งทางนั้นได้ยากมาก เรามาเคลียร์ลำอื่นดีกว่าครับที่ เอ เอ เบาๆ อย่าเพิ่งไป ยุ่งกันเลยกับที่เรือที่มี anti ครับหนาๆเลย อย่างอาดาทระ อันนี้ก็เป็นหนึ่งลำที่เราน่าจับตามองมากว่า เราเล่นได้นะ สู้เขาคุณเธอได้ แต่ไม่เจอ มันจะมาเจอโอดิมแล้วก็โปเบดาอาตาทระนี่ถอยไปไกลเลยนะ เราไม่ยุ่งนะ ถอยเลย โจมตีโอดิมครับ โอดิมมี อาร์คแลนด์ประกบนะ ปัญหาใหญ่เลย สู้ยาก เพราะว่าจริงๆก็คืออยากจะแบบ เอ่อ กวดเลย ไล่ตอมเลยครับ แต่เผอิญว่าไม่ได้นะ เดี๋ยวหักซ้ายของมือเรานะ เพราะว่าโอดิมนี่คือเลี้ยวขวาคุณเธอ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็เหมือนหันหน้าเข้าหาเรานะ แล้วก็ดำดิ่งนะ อันนี้แคบไปครับผม วงแคบไป ถ้าศัตรูเลี้ยวขวาอีกก็ได้ แต่นี่ศัตรูเลี้ยวซ้าย น่าจะอัพเรื่องการหัน เอ่อ เกี่ยวกับ หางเสือครับผม landing ship นะ ก็เลยเร็ว เลี้ยวเร็วมากเลย หรืออาจจะตัวเรืออาจจะเร็วไปอยู่แล้วก็ได้ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ ไม่ค่อยคล่อง แต่เร็วแบบนี้คือแปลกครับสำหรับ Battleship นะ ได้มาสามลูกครับผม บอมโปเบด้าโจมตีมาทางด้านของอามางินะ น้อยครับไม่เป็นไร damage ได้น้อยนะ smoke screen ให้อามางินะ อามางิยังโดนเห็นอยู่ เดี๋ยวเรา smoke ไว้แล้วก็เล่นต่อ smoke ไว้ให้อามางิปรับมุมอะไรงี้ได้ก่อนนะ เพราะว่า ถ้าปล่อยไว้อะแล้วอามางิยังอยู่ถูก detect ตลอดเวลาก็เป็นปัญหาต่อตัวคุณเธอ เราเปิดเครื่องบินอินเอ่อเครื่องบิน interceptor ดักไว้นะ แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรมากเพราะว่าอยู่ในระยะที่ศัตรูโจมตี จริงๆเราต้องเปิดดักนะ ไม่เจออาร์คแลนนะอาร์คแลนอยู่ smoke เราก็เอา bomb ไปโจมตีโปเบด้าเลยครับผม เข้ามุมเฉียงได้นะ drop ไปครับ
光を見出そう。
เครื่องยิงให้พอดีนะกลายเป็นว่าเราเป็นปิดไปเลยครับผมโปเบด้าเมื่อกี้ยศเซนน่าจะยิงปิดนะ ยิงเอ่อยิงมาให้แล้ว damage เราเป็น damage ปิดท้ายให้ก็เลยกันว่าเราปิดโปเบด้าไปยิงมาหาอาร์คแลนนะอาร์คแลนอยู่ใน smoke แน่นอนครับผม smoke เริ่มจางแล้วนะยิงวนครับผมยังอยู่นะเริ่มจางแล้วผมเจอไลนิ่งครับผมจันฮอสเจอระยะใกล้ๆนะไลนิ่งเปิดเอ่อใช้ smoke screen ครับผมอาร์คแลนผมไปแล้วครับ smoke หมดแล้วครับสังเกตครับอีมิงฮะยังอยู่กับที่นะอาร์คแลนนั้นครับผมได้หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยนะใช่ครับถ้าศัตรูอยู่นิ่งๆเนี่ยเราจะได้เปรียบมากเลยด้านทางด้าน rocket rocket นี่คือทำ damage ได้มากกว่า bomb แน่นอนเพราะว่าเป็น Tiny Tim แต่มันโอกาสโดนมันน้อยถ้าศัตรูเคลื่อนที่นะอาร์ตาระโดนปิดไปแลกกับอามางิของทางเรานะอาร์คแลนก็โดนปิดไปครับตามด้วยนะจากนั้นครับไลนิ่งมาจานฮอตก็โดนปิดไปครับไลนิ่งปิดนะเราเอาคืนครับผม
自由のために。
ไลนิ่งโดนปิดไปครับต่อเนื่องเลยแลกกัน <laughs> แต่แลกกันปล่อยหมัดครับ สุดจริงๆนะ อ่า ตอนนี้เหลือรุนแล้วก็ตัวของซีเนลนะ รุนปิดอาซึมะไปได้นะครับผม เราต้องจะซีเนลนะ ตอร์ปิโดครับผม ไม่โดนนะ ศัตรูหันมา เราเลี้ยวปรับมุมใหม่นะ ซีเนลบอลเนซีนะครับ ต่อฮิตหนึ่งนะ อ้าว ปิดเกมไปที่เรียบร้อยครับผม พอยต์นะ
勝利が平和をもたらすというのなら、私は。
ดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพิ่มมาให้ช่องของเราสนับสนุนพวกเราที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ